สวัสดีครับทุกคน วันนี้เจอกันรอบ2นะครับ อดใจไม่ไหวนะครับ เดินมาเห็นหนุมานประสานกายนะครับ ตอนแดด จ้าๆหน่อยนะครับ เปล่งประกายออกมาเลยนะครับ สีสะท้อนออกมาเตะตามากเลยครับ จนต้องพามาอัปเดตนะครับ หนุมานประสานกายต้นนี้ผมก็เลี้ยงได้มาประมาณ น่าจะ เกือบ2เดือนแล้วนะครับเพื่อนๆ มีความสวยงาม มากๆเลยนะครับ เป็นอีกต้นหนึ่งที่ผมรอคอยจนถึง6เดือนนะครับ ผมถึงได้ต้นนี้มานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตยก ออกมาเพื่อให้เห็นชัดๆก่อนนะครับ อันนี้ผมเลี้ยง กึ่งนอกตู้นะครับ ก็คืออยู่ในตู้ แต่ว่าผมก็เปิดตู้อีกฝั่งหนึ่งให้น้องเขารับอากาศข้างนอก 100% นะครับ ไม่ได้ คุมตู้ทั้งวันนะครับ แต่ที่สำคัญคือยังต้องมีสแลนนะครับเพื่อนๆ เขาถึงจะยัง ไม่เสียหายนะครับ หนุมานประสานกายต้นนี้นะครับ เป็นไม้หน่อนะครับเพื่อนๆ ไม้หน่อตอนที่ F ก็คือมีใบเดียวนะครับ ก็คือใบนี้ใบเดียวนะครับ ตอนที่ผมเห็นน้องเขา แล้วก็ถูกใจแล้วก็ F นะครับ หลังจากนั้นผมก็ฝากเลี้ยง ให้เขามี2ใบนะครับ ผมถึงรับมาเลี้ยงนะครับ ก็มาอยู่ที่ผมได้ เดือนกว่าๆแล้วนะครับ ก็ มีใบเพิ่มขึ้นมา3ใบแบบนี้นะครับ เป็นต้นที่ป้ายสวยนะครับหนุมานประสานกายต้นนี้นะครับ สีสวยหวานแล้วก็ป้าย จัดทุกใบเลยนะครับ เรียกว่าป้ายเทพก็ได้นะครับเพื่อนๆ คือตอนนี้ในท้องตลาดหนุมานประสานกายนะครับ ราคาลงมาเยอะมากนะครับ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับหน้าไม้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ราคาก็ ถูกแพงตามหน้าไม้เนาะ ที่ป้าย <coughs> น้อยหน่อยก็อาจจะประมาณ 4,000 5,000 จนถึงราคาหลักหมื่นนะครับ อย่างหน่อต้นนี้นะครับ ผมก็เทียบกับราคาแล้วก็เทียบกับหน้าไม้ของเขาแล้วนะครับ ผมเอฟมาในราคา 10,000 บาทนะครับ ซึ่งถามว่าแพงไหมก็แพงนะครับ แต่ว่า ถ้าเทียบกับความสวยของเขาเนี่ยผมคิดว่าหนุมานประสานกายเป็นไม้ต้นหนึ่งที่หาหน้าสวยๆเทพๆได้ค่อนข้างยากนะครับ ผมก็ถูกใจต้นนี้นะครับ ก็เลย F มาเลยนะครับเพื่อนๆ โดยไม่ได้เสียดายเลยนะครับณตอนนั้น เป็นอีกต้นหนึ่งที่ผมเคยผิดหวัง เพราะว่าตอนแรกที่เข้าวงการผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย ก็คือไป F ต้นที่ไม่ป้ายมาเนาะ เลี้ยงยังไงก็ไม่ป้ายนะครับ จนในที่สุดพอมารู้ข้อมูลก็คือโอเค เราก็รู้สึกผิดหวังนิดหน่อยนะครับ จากการที่แม่ค้าไม่ได้ให้ข้อมูล กับเราแบบ 100% คือณตอนนั้นถ้าแม่ค้าบอกผมว่า ถ้าเลือกแบบป้ายมันก็คือจะป้ายตั้งแต่เด็ก ถ้าไม่ป้ายก็คืออาจจะไม่ป้าย อันนั้นผมอาจจะ F ต้นที่ป้ายตั้งแต่ตอนนั้นมาแล้วนะครับ แต่ว่าด้วยความที่แม่ค้าคงอยากขายแหละครับ ก็คือให้ข้อมูลแบบ รีบๆให้ลูกค้า F ไปซะอะไรประมาณนั้น คือไม่ค่อยประทับใจในตอนนั้น แล้วก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมคิดว่าผมอาจจะไม่เอาแล้วสำหรับหนุมานประสานกายณตอนนั้นนะครับ แต่พอมาเห็นต้นนี้ผมก็โอเค ยังให้โอกาสนะครับ แล้วก็ เลี้ยงน้องเข้ามาแล้วก็ไม่ผิดหวังนะครับเพื่อนๆเขามีความสวยงามจริงๆนะครับ สวยแบบหวานๆแล้วก็ทนทานนะครับสำหรับผมคิดว่าเป็นไม้ที่เลี้ยงง่าย แต่บางคนก็บอกว่าหนุมานประสานกายเลี้ยงยากนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลเนาะแล้วแต่เทคนิคการเลี้ยง อันนี้ผมก็ไม่ได้มีเทคนิคที่ดีอะไรมาก แต่ว่าก็คืออาจจะเป็นความบังเอิญความเหมาะสมของสภาพแวดล้อมของ อากาศที่อยู่นะครับทำให้น้องสวยได้นะครับ เราก็ภูมิใจนะครับที่เลี้ยงไม้แล้วก็ หน้าตาสีสันสวยงามนะครับ ก็ต้นนี้ก็ น่าจะรอหน่อเลยนะครับเพื่อนๆผมคงไม่ผ่าเนาะเพราะว่าเขามีขึ้นชื่อเรื่องผ่าหนุมานประสานกายแล้ว ออกมาแล้วแผลงนะครับ ไม่ค่อยป้าย แต่ถ้าเป็นไม้หน่อใจเย็นนิดๆใจเย็นมากเลยแหละครับ ก็ จะได้หน่อนะครับ ก็จะมีโอกาสสวยๆเหมือนต้นแม่แบบนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้วันหลังผมจะพามาอัปเดตต้นไหน คอยติดตามนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ